เมื่อวานใครได้ดูเพียวอัจฉราพรคงยศและบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีแข่งนัดที่สองซาริเย่พบกับอิวแบงบ้างคะและใครได้คุยกับแอดก่อนการแข่งขันบ้างและแอดได้ยิง stream ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะสดๆเลยและระบบเกิดมีปัญหานิดนึงแต่ก็กลับมาได้นะคะใครดูจนจบบ้างวันนี้เดี๋ยวแอดจะนำช็อตเด็ดๆนะคะช็อตน่ารักน่ารักมาให้ทุกคนดูช็อตหนึ่งนะคะบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีสาวน้อยแมวปีศาจของเรานะคะได้โกรธเพื่อนในทีมหนึ่งคนไม่รู้ว่าเกิดปัญหาน้อยใจอะไรกันนะคะเดี๋ยวจะเอาภาพเอาคลิปมาให้ดูกล่าวถึงฟอร์มการเล่นก่อนนะคะเมื่อวานเพียวอัจฉราพรคงยศไม่ได้ลงสนามนะคะบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเป็นคนคุมเกมเลยนะคะเมื่อวานนี้ที่พบกับอิวแบงค์แอดอยากจะบอกว่าที่ทางโค้ชซาริเย่เก็บเพียวไว้ไม่แข่งขันไม่ให้ลงแข่งและเก็บคิมเบอรี่ไว้นะคะคือคิมเบอรี่เมื่อวานก็ลงน้อยมากโค้ชเก็บคิมเบอรี่และเพียวไว้เพื่อจะไปเจอนัดต่อไปที่สำคัญมากนั่นก็คือซาริเย่พบกับเฟเนบาเช่อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ารายละเอียดกันค่ะเมื่อวานแมตช์ที่ซาริเย่พบกับอิวแบงค์นะคะชนะไปอย่างสวยงามด้วยสกอร์สามต่อศูนย์เซตเซตแรกนะคะซาริเย่ฟันไปถึงยี่สิบห้าต่อสิบห้าเลยนะทุกคนต้องบอกว่าเยอะมากเซตที่สองค่ะซาริเย่ก็ชนะยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดอิวแบงค์ขึ้นมานิดนึงและเซตที่สามนะคะปิดท้ายไปด้วยซาริเย่ฟันขาดขาดสวยๆเลยยี่สิบห้าต่อสิบแปดสกอร์ทั้งหมดเมื่อวานนะคะสามต่อศูนย์เซตขาดลอยและก็ไม่ผิดคาดนะคะอย่างที่บอกจริงๆนั่นก็คือซาริเย่ขึ้นอันดับหนึ่งของตาราง standing ซานตาลาลิจี้วูแมนเป็นที่เรียบร้อยค่ะแต่อย่างที่บอกนะคะวันนี้มีการแข่งขันนะวันนี้คนที่เขาคะแนนมากกว่าก็จะขึ้นไปเหนือซาริเย่อีกนะคะเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่อยากให้ซาริเย่หลังอันดับที่แปดไว้ยังไงก็ได้ให้ซาริเย่อยู่ในอันดับหนึ่งถึงแปดให้ได้อะค่ะอ่ะอันนี้คือตาราง standing นะตอนนี้นะคะเก็บภาพนี้ไว้ค่ะซาริเย่ขึ้นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยสถิติครบเรามาดูช็อตเด็ดๆกันค่ะแอดได้นำมาฝากนะคะเป็นช่วงที่จบเกมแล้วนะคะซาริเย่แข่งกับอิวแบงค์จบเกมแล้วนะคะชนะไปหลังจากนั้นมีการรวมกลุ่มของเพื่อนร่วมทีมของซาริเย่ค่ะทุกคนไปดูปฏิกิริยาของบุ๋มบิ๋มกับลิเบโร่ของเขาไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันนะคะหรือว่ามีเรื่องหงุดหงิดน้อยใจอะไรกันนะคะแมวปีศาจสาวน้อยของเราถึงได้หงุดหงิดใจโมโหทำท่าไม่พอใจลิเบโร่เพื่อนร่วมทีมของเธอขนาดนั้นค่ะไปชมภาพนี้กันหน่อยค่ะและมาอธิบายกันจับตาเธอไว้ให้ดีนะคะเบอร์สิบเก้าแมวปีศาจของเราเป็นช่วงที่ตบมือแล้วนะคะเพราะว่าซาริเย่ชนะอ่ะแมวปีศาจของเราดูสินี่ซาริเย่โอ้โหชนะไปอ่ะทุกคนดูปฏิกิริยาของบุมบิมชาจวนโมสีกับลิเบโรตรงข้ามนี่เขาชี้ลิเบโรแล้วนี่ลิเบโรงงอ่ะตบมืออืมไม่ตบโอ้ยโอ้โอ้ตบฉันเถอะดูสิทุกคนโอ้โห เขาถึงขั้นน้อยใจอะไรกันก็ไม่รู้ เป็นความน่ารักของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีและเพื่อนร่วมทีมนะ ไปชมภาพนัดกันอีกทีซูมใกล้ๆกว่านี้ แมวปีศาจเธอนี่มันร้ายมีการงอนเพื่อนร่วมทีมด้วยนะคะอ่ะทุกคนไปดูมีช็อตที่ทุกคนจะโยกย้ายส่ายสะโพกให้กับกองเชียร์ซาริเย่อีกนิดนึงค่ะ ไปรับชมกันเลย โอ้โห กองเชียร์ซาริเย่ก็น่ารักนะคะโอ้โหส่วนใหญ่มีแต่ผู้ชายมาดแมนอ่ะทุกคนกำลังจะโยกย้ายส่ายสะโพกกันแล้วค่ะ ทุกคนไปดูเร็ว นี่ซาริเย่เย่ซาริเย่เย่อ้าวทุกคนดูโอ้โหแมวปีศาจของเราโยกย้ายด้วยค่ะทุกคนเพื่อร่วมทีมสนุกสนานเพราะเป็นการคว้าชัยชนะในนัดแรกนะคะของการแข่งขันซานตาล่าลีจีวูเมนเตรียมรอชมนัดต่อไปสำคัญชะไหนนะคะสำคัญมากซาริเย่พบกับเฟเนบาเช่นักกีฬาวอลเลย์บอลระดับโลกอยู่ในสโมสรเฟเนบาเช่แทบจะแบบทุกคนเลยต้องบอกว่าตัวเต็งๆทั้งนั้นวันเวลาที่ซาริเย่จะพบกับเฟเนบาเช่นะคะวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ถ่ายทอดสดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะหรือ ห้าโมงเย็นที่จริงแอดอยากให้ทุกคนเปิด วี พี เอ็น ให้ได้นะคะและภาพจะคมชัดสามารถดูได้ด้วยโทรศัพท์ตนเองอะค่ะคือมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วใครอยากให้แอดมาพูดคุยกันก่อนแข่งขันอีกไหมคะอ่ะถ้ามีอะไรคืบหน้าจะรีบนำเล่าให้ทุกคนทราบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันลีกต่างประเทศด้วยค่ะ